สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาพบกันอีกเนาะตามผลออกวันที่สองเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสูตรจิตสูตรคำนวณนะครับ ก็เป็นการเอาผลที่ออกแล้วนะครับก็มาหามาคิดตามสูตรนะครับเลขทุกแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ มาตามแนวทางกันเลยนะครับ ก็ผลออกของฮานอยเฉพาะกิจนะครับวันที่สองที่ผมลงให้นะครับ ผลออกเจ็ดสามหนึ่งนะครับเจ็ดสามหนึ่งเก้าศูนย์นะครับตัวสีแดงอยู่ด้านข้างนะครับ เจ็ดสามหนึ่งเก้าศูนย์นะครับก็ ตัวที่ผมให้หกนะครับไม่มาเนาะ ไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับคือเข้าที่เก้านะครับ ก็นำเก้าไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับหลุดนะครับตัวเจาะหลุด กับไปกันต่อที่ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาด ฮานอยกาชาดนะครับผลออกนะครับศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกนะครับศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้คือศูนย์นะครับผมให้เด่นที่สี่กับศูนย์นะครับก็ไปเข้าแค่เลขวิ่งอย่างเดียวนะครับเลขวิ่งในตำแหน่งนี้นะครับศูนย์เก้า นะครับ ก็ไม่เข้าโลดนะครับเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับกาชาดนะครับ ก็ให้เนาะแต่มัน ศูนย์หนึ่งมันก็มานะครับเนี่ยผมให้ศูนย์หนึ่ง ให้ศูนย์หนึ่งแต่ว่า มันเอาหกมาแทรกกลางนะครับหกมาแทรกกลางก็เลย ไม่เข้านะครับ ซึ่งหกผมให้ไปที่กิจนะครับมันลงมาที่กานะครับ ครับก็ถือเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ กลับมาดูฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษผมให้หนึ่งกับห้า ผลออกนะครับสี่ ห้าห้าสี่ศูนย์ หนึ่งไม่เข้านะครับพอเข้าที่ห้าตัวไม่ได้เน้น ใครนำห้าไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้าที่ห้านะครับ ส่วนสามตัวก็เกือบเนาะผิดตัวเดียว ผมจับให้ที่สี่หนึ่งห้า เป็นออกสี่ห้าห้านะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินี่หลุดเลยนะครับไม่เข้านะครับ ผลออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสี่นะครับ เข้าแค่ตัวประกบตัวเดียวคือสี่ กับส่วนเล็กเด่นหลุดนะครับ ครับเรามาดู แนวทางนะครับฮานอย วี ไอ พี ผลออกนะครับ แปดศูนย์เจ็ดเก้าสี่ วี ไอ พี มาทั้งสองตัวเลยนะครับใครนำศูนย์ไปวิ่งไปรูดตัวเน้นด้วยนะครับ ก็ได้ คือก็เข้านะครับส่วนเจ็ดก็เข้านะครับมาทั้งสองตัวทั้งศูนย์ทั้งเจ็ด ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็เข้าที่ศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับถือว่าเข้านะครับ ส่วนสามตัวก็ผิดไปตัวหนึ่งเนาะมีหกมีเจ็ดแต่หวยออก ออกอะไรออกแปด เนาะเป็นแปด ก็ถือว่าพลาดนะครับ ครับไก่นำเจ็ดกับศูนย์ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมผมเน้นให้ที่สามน้อยนะครับพิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะครับถ้าใครสังเกตดูเนาะจิตกา เก้าก็มีศูนย์ก็มีจิตนะครับเก้ากับศูนย์มาด้วยกัน ส่วนกากามาที่ศูนย์มาวิ่ง นะครับส่วนพิเศษมาศูนย์ ศูนย์สี่นะครับพิเศษเข้าแต้มรวมที่ศูนย์สี่ ตัวที่ผมชอบนะครับตัวที่ผมบอกผมชอบผมติ๊กสีแดงไว้ให้นะครับเป็นตัวที่ผมชอบ ก็เข้าที่ศูนย์สี่นะครับพิเศษสี่ศูนย์นะครับ มาดูปกติ ปกติมาทั้งสองตัวเลยศูนย์ก็มาเก้าก็มานะครับ ศูนย์ก็มาเก้าก็มานะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ก็เหมือนกันมาศูนย์ ตรงกลางนะครับมาที่ศูนย์ ศูนย์ ก็ถือว่าวันนี้ตัวที่ผมชอบผมชอบศูนย์นะครับก็มาทุกนอยเลยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับมาทุกนอยเลยเนาะ พิเศษมาสี่สิบนะครับปกติมาเจ็ดสิบ วี ไอ พี ก็มาเจ็ดสิบนะครับ เก้าก็เข้าสอง สองนอยเหมือนกันนะครับเข้าที่ปกติกับ วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ก็เก้าสี่นะครับ ก็ถือว่าแต้มรวมเข้าทั้งหมดนะครับใช้นำไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับส่วนตัวเจาะ ก็เข้าแค่ วี ไอ พี อย่างเดียวส่วนวิ่งรูดนะครับเข้าพิเศษนะครับกิจกาพิเศษ หลุดปกติอย่างเดียวนะครับ แนวทางวันนี้นะครับ ครับเรามาตามกันต่อเนาะมาตาม ฮานอยพิเศษ วันที่สามนะครับเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับก่อนที่จะรับแนวทางดูนะครับ ก็ขอพูดนิดนึงนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับไม่มีเพจนะครับไม่ได้ลงแนวทางทาง Facebook ไม่ได้ลงแนวทางทาง TikTok นะครับรับชมแนวทางช่องทางเดียวคือช่อง YouTube อาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ ครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ผมขอบอกแล้วนะครับว่าเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับสูตรที่นำมาคิดเราก็เกิดจากการตามแนวทางเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาทำสูตร หาเลขเด่นนะครับ ก็ลงให้สมาชิก เอฟ ซี นะครับแบ่งปันให้นะครับก็ถือว่า แนวทางนะครับทุกแนวทางก็เป็นการสุ่มแหละครับก็เป็นการสุ่มหรือพูดง่ายก็คือการเดานั่นแหละครับ ครับมันก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ ทุกแนวทางนะครับไม่ใช่ว่าแค่แนวทางเหล่านี้นะครับ แนวทางอื่นก็เช่นอย่างรัฐบาลไทยก็เหมือนกันนะครับรัฐบาลไทยก็แนวทางมันก็เป็นการสุ่มนะครับ เพราะเพราะไม่มีใครรู้นะครับว่าผลมันออกอะไรนะครับ ครับก็ เรามาตามแนวทางกันเลยเนาะนะครับใครที่ชอบแนวทางก็นำไปใช้นะครับส่วนท่านที่ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับเรามาดูฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ผมให้ เด่นวิ่งรูดที่สองกับห้านะครับก็เน้นให้ที่ห้านะครับ เน้นให้ที่ห้าส่วนตัวเจาะก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด นะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปดส่วนสองก็ใครไม่ชอบห้าก็จับที่สองก็สองหนึ่ง สองสองแล้วก็สองแปดนะครับ ส่วนสามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับสามห้าหนึ่ง หรือท่านจะนำไปตัดเล่นก็ได้นะครับสามห้าหนึ่ง ครับไปกันต่อที่ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดก็ ให้เจ็ดกับแปดนะครับผมเน้นให้ที่แปด เน้นในที่แปดนะครับส่วนตัวเจาะนะครับก็เจาะสามชุดก็มีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับส่วนสามตัวก็เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับ ท่านไหนไม่ชอบเลขแปดก็จับที่เลขเจ็ดนะครับก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษ วันนี้ผมให้เด่นวิ่งโลดที่สี่กับห้านะครับก็เน้นในที่ห้าเนาะ เน้นในที่ห้าส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะมีห้าแปด ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าหกนะครับสามชุดนะครับห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าหกนะครับส่วนสามตัวนะครับแปดห้าหก แปดห้าหกนะครับส่วนท่านใดไม่ชอบเลขสี่เอเลขห้านะครับก็จับที่เลขสี่ ซึ่งตัวประกบก็อยู่ข้างหลังนะครับก็เป็นสี่แปด สี่หนึ่ง สี่หกนะครับ กับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็ ให้เด่นที่สามกับห้านะครับผมก็ เน้นในที่สาม ส่วนตัวเจาะสามสอง สามศูนย์ สามเจ็ดนะครับ เจาะสามศูนย์เอ้ยสามสอง สามศูนย์ สามเจ็ดนะครับส่วนท่านใดไม่ชอบเลขสาม ก็จับที่เลขห้านะครับก็จะเป็นห้าสอง ห้าศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับส่วนสามตัวห้าสามสอง ครับ ครับต่อไป ไปกันต่อที่ ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้ผมให้เด่นที่หกกับสองนะครับ หกกับสองก็เน้นในที่หก ส่วนตัวเจาะนะครับสามชุดก็มี หก หก เอ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองนะครับ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง ส่วนสามตัวก็ห้า หก หนึ่ง นะครับไม่ชอบเลขหกจับที่เลขสองนะครับสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง นะครับ หรือจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวม วันนี้ให้โลดที่หนึ่งกับแปดนะครับผมชอบเลขแปดวันนี้ ผมชอบเลขแปดนะครับสามน้อย พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับสามน้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ กิจกับกา ก็มันจะใครจะเอานำไปก็ได้เนาะ กาก็ติดแปดอยู่นะครับ กิจก็ติดแปด นะครับ จับไปที่ห้าแปดติดที่แปดตัวเดียวกิจ ส่วนกาก็แปด ทั้งหมดนะครับ แนวทางพิเศษ พิเศษก็มีติดแปด ห้าแปดเนาะส่วนที่เหลือไม่ ไม่มีติดเลยเนาะแปด ติดหนึ่ง ครับกับทุกแนวทางก็ เข้านะครับ ขอไปครับ แปดกับหนึ่งนะครับแปดกับหนึ่งก็มีโอกาสก็มี อาจจะมาทั้งคู่ก็ได้นะครับก็ แต่ท่านชอบหนึ่งก็รูดหนึ่งนะครับชอบแปดก็รูดแปดนะครับส่วนกันเบิ้ลนะครับสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดนะครับแปดแปดผมเขียนเลยกล้องรับไม่ถึงเนาะ โอเคครับแปดแปดผมเขียนไว้ใหม่เนาะตรงนี้แปดแปด ครับ สามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดนะครับกันเบิ้ลมาจับกับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับก็ ทุกแนวทางเนาะก็มีเข้ามีหลุดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นนะครับบางทีมันก็อาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวที่ไม่ได้เน้นก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สามเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ